วันนี้มาแนะนำเบาะ Recaro S T D C นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น style เน้นความสบาย นั่งผ่อนคลายเป็นหลักนะครับ เหมาะกับรถทุกรุ่นทุกแนวนะครับ ตัวนี้มาในออปชันที่เต็มพอสมควรนะครับ มีสวิตช์ control ด้านข้างนะครับ จัดว่าหายากมากครับ เพราะว่ามันมี control ข้างเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็สภาพเนี่ยค่อนข้างเดิมนะครับ เป็นผ้าเดิมผ้าแท้ จากญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็ใครไม่ชอบไม่ถูกใจก็เอาไปอัปเกรดเอาได้นะครับ ตรงนี้เราถ่ายให้ดูสภาพนะครับ แล้วก็ เป็นการแนะนำนะครับ ว่ามันมีรุ่นอะไรยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น style นะครับ เอส ที นะครับ เอส ที เนี่ยจะมีด้วยกันหลักๆก็คือ สาม รุ่นนะครับ มี ดี ซี เจ ซี แล้วก็ เจ เจ นะครับ ตัว ดี ซี ตัวนี้ครับเป็นสวิตช์ control ด้านข้างนะครับ ก็จะมีสวิตช์ปรับเอนหน้าเอนหลังยกเบาะสูงต่ำไฟฟ้านะครับ มี พัดลมร้อนอุ่นเบาะเย็น พัดลมเย็นอุ่นเบาะร้อนนะครับขอโทษทีเป็นระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีปั๊มลมดันหลังมีดึงชักน่องนะครับ เป็นเบาะนั่งสบายนะครับ ก็ให้ดูสภาพรวมๆไปแล้วนะครับ ว่าสวยและเดิมแค่ไหนนะครับ ก็ใครสนใจที่ที่อยากจะสั่งอยากจะซื้อเนี่ยครับ เข้าไปติดตามในเพจ Facebook ก็ได้นะครับ